The speakers are about to get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low.
Speakers are about to blow, blow, get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow, blow, get low. The speakers are about to blow. Get.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในอีกครั้งนะคะ กับช่องโปรฟอร์ด by Nanny นะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ 6 ปีซ้อนนะคะ วันนี้นะคะแนนได้นำในส่วนของ Next Gen Ranger XLT นะคะ อันนี้ได้นำมาตกแต่งนะคะ ชุดแต่งออกมาเกือบครบหมดทุกส่วนแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่ามีการอัปเกรดชุดแต่งอะไรกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Next Gen Ranger XLT นะคะเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะ ของเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 889,000 บาท ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ลูกค้าสามารถอัปเกรดฟังก์ชันก็คือซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะธรรมดาสามารถซื้อแพ็กเกจได้ในราคาที่ 40,000 บาทนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้สามารถซื้อแพ็กเกจที่ราคา 30,000 บาทนะคะ ต่างกันเพราะอะไรนะคะ ในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ จะไม่มีระบบ ESP และก็ระบบ ROM นั่นเองนะคะ ก็พอลูกค้าซื้อแพ็กเกจเข้ามานะคะ ก็จะได้ระบบ2ระบบนี้เข้าไปในตัวฟังก์ชันของรถด้วยนะคะ แล้วก็ที่ได้เพิ่มเติมจากแพ็กเกจก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ แล้วก็ตัว lane keeping นะคะและระบบตรวจจับคนเดินบนท้องถนนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้แต่งออกมาได้หล่อเท่แค่ไหนค่ะในส่วนของ XLT ค่ะนะคะจะมีสีทั้งหมดนะคะ 5 สีนะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ สีดำนะคะ สีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เริ่มกันเลยนะคะของชุดแต่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็ติดสกู๊ปแล้วนั่นเองนะคะ ตัวสกู๊ปนะคะทำสีเป็น two-tone นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะคะ คือโลโก้แรดนั่นเองนะคะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ ก็ยึดในส่วนของกาว 3M นะคะ พร้อมกับยิงซิลิโคนชิ้นงานให้รอบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ ก็จะเป็นเฉพาะรุ่นของเขานะคะ เพราะว่าตัวฝากระโปรงของตัว Next Gen เขาก็จะมีการดีไซน์ใหม่นะคะ ตัวสกู๊ปก็ดีไซน์ใหม่ก็จะเข้ารูปตามในส่วนของฝากระโปรงตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวกระจังด้านหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นกระจังแบบ Raptor นะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟอนต์ FORD แบบนี้นะคะ เท่ๆแบบนี้นะคะ ตัวฟอนต์ FORD นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ 3 มิตินะคะ ก็จะนูนออกมานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะฟอนต์ FORD นะคะ ลูกค้าก็สามารถ request สีได้นะคะ อยากได้มิติแบบไหนนะคะ สีตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ สีน้ำเงินแจ้งมาได้เลยค่ะ แนนจัดให้ได้ทุกแบบนะคะ ไฟ LED 3 จุดนะคะ คันนี้จะเป็นไฟ LED สีส้มแบบนี้นะคะ บ่งบอก DNA ของสไตล์อเมริกานะคะโคมไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็น ชุดโคมไฟของ Next Gen นั่นเองนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็จะมี Daytime Running นะคะ เป็นตัว C แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะเป็น LED Reflector นะคะ พร้อมกับในส่วนของตัว Next Gen นะคะเขาจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะไฟตัดหมอกนะคะก็จะเป็นในส่วนของไฟช่วยเลี้ยวให้เราด้วยนะคะ อย่างเช่นเวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวแล้วหักพวงมาลัยไปทางขวานะคะ ไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะเปิดติดให้ลูกค้าด้วยนะคะ หรือหักไปทางซ้ายก็จะเปิดให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มทัศนวิสัยในส่วนของการขับขี่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ของ Next Gen นะคะ ออกแบบมาใหม่นะคะ แล้วก็ตัว XLT เขาจะมาพร้อมกับห่วงลากจูด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ก็เป็น Next Gen Ranger นะคะ ตัวนี้ก็เป็นขอบสีดำนี้เลยเท่ๆนะคะ ก็ทำให้ไฟดูคมขึ้นนะคะ ต่อด้วยด้านข้างนะคะ ก็เพิ่มในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเท่ๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวหมุดนะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ก็ยึดติดพร้อมกับยิงซิลิโคนเก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ หล่อเท่ๆเลยนะคะ แบบ อัปเกรดก่อนเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาหาแนนนะคะ ล้อแม็กนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่เช่นกันค่ะ จากเดิมนะคะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นแม็กขนาด 20 นะคะ แบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้นะคะ ตัวล้อแม็กนะคะเป็นขนาด 20 นะคะ มีออฟเซ็ตลบ18 นะคะ แล้วก็ในส่วนของลายนะคะ ก็จะเป็นลาย เขากว้างนะคะ แล้วก็กลึงมิลลิ่งนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้เท่ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงานะคะ แล้วก็ดุมล้อก็จะมีนูนออกมาด้วยนะคะ จะมีออฟเซ็ตด้วยนะคะ มาพร้อมกับยาง RT นะคะซีรีส์ยาง 285 50 R20 นะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ไม่ติดนะคะ ก็จัดวงเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะคะ Next Gen นะคะเขาก็เปลี่ยนตำแหน่งโช้คใหม่นะคะ ก็จะออกมาอยู่นอกแชสซีนะคะ ก็ทำให้ตัวล้อมีขนาดที่กว้างขึ้น แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ เราก็มีขนาดกว้างขึ้นอยู่แล้วนะคะ เราทำให้ใส่ล้อแม็กขนาดใหญ่แบบนี้เข้าไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ในส่วนของท้ายกระบะนะคะ มีขนาดกว้างขึ้นนะคะ บรรทุกของได้เยอะขึ้นนะคะ ก็สามารถนะคะใส่ในส่วนของยกไม้พาเลทนะคะ ก็คือเข้าไปที่ท้ายกระบะได้เลยนะคะ พอดีเลยนะคะ ก็เป็นกระบะที่ท้ายกว้างที่สุดนะตอนนี้ด้วยนะคะ แก้มข้างนะคะเป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen เลยนะคะ ก็ เทอร์โบชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ XLT นะคะก็จะตัดขอบด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวงานนะคะ ตัวนี้เป็นงานเจาะจริงนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีรถนะคะ โอ้ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะคะ พร้อมกับตัวครอบกระจกนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ XLT เขาจะมาพร้อมกับชายบันไดที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของชายบันไดก็จะเป็นลอนกันลื่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นคิ้วกันสาดงานแนบของ Next Gen นะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ติดตั้งให้ทั้ง 4 บานนะคะ พร้อมกับเบ้ากันรอยนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Ranger Next Gen นะคะ อันนี้ก็ตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นกันรอยทั้ง 4 บานให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ต่อกันด้วยด้านท้ายนะคะ ก็มาติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวซุ้มล้อเช่นกันค่ะ กระบะท้ายนะคะ Next Gen เขาก็จะดีไซน์มาใหม่นะคะ แล้วก็มีในส่วนของครอบกระบะท้ายมาให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการเจาะไปให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เวลาลูกค้าติด roll bar นะคะ หรือบรรทุกของนะคะ จะมีการยึดติดอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับที่ลูกค้าสามารถยึดได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ดีไซน์มาแล้วก็คิดค้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปเจาะเพิ่มนะคะ ติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะคะ พร้อมกับด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ ที่มาเพราะเฉพาะรุ่นของ Next Gen นั่นเองนะคะ ก็ทำให้เราหยิบของด้านบนได้สะดวกมากขึ้นนะคะ อย่างแนนจะหยิบของด้านในนะคะ ปกติก็ต้องปีนที่ล้อใช่ไหมคะ อันนี้ดีไซน์มาแบบนี้นะคะ อย่างแนนก็ขึ้นใช้งานได้ง่ายเลยค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงก็ขึ้นไปข้างหลังกระบะได้ง่าย ๆนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นไฟท้ายที่ดีไซน์มาใหม่นะคะ ก็เฉพาะเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะคะใน Next Gen นั่นเองนะคะ ด้านหลังนะคะก็ดีไซน์ตำแหน่งของไฟเบรกดวงที่ 3 ใหม่นะคะ ก็ปรับจากตำแหน่งด้านบนนะคะ ลงมาอยู่ท้ายกระบะตรงนี้นะคะ เพื่อให้ในส่วนของการมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ หรือเวลาที่ลูกค้าติด roll bar นะคะ บางทีก็จะไปบังในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะแล้วก็ทางฟอร์ดก็เลยดีไซน์ออกมานะคะ ให้อยู่ตำแหน่งที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อย่างรถเก๋งคันเล็กๆนะคะ มองมาก็จะได้ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าจะเห็นได้ว่า มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะคะ ก็ติดฝาท้ายมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นฝาท้ายที่ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เป็นงาน3มิติแบบนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวฟอนต์ FORD ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับเว้าโลโก้แบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นงาน ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ที่ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ XLT เขาจะมากล้องถอยหลังนะคะ ก็เว้าโลโก้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็กล้องถอยหลังก็อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ กันชนท้ายนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกันลื่นเรียบร้อยให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นมิติ ให้กับด้านหลังด้วยนะคะ ด้านนอกหล่อแล้วนะคะ ด้านในเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะ ก็ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าทำอะไรบ้างค่ะ ภายในของ XLT นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแผงภายในคอนโซลทั้งหมดใหม่นะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็เป็นดีไซน์ของ Next Gen นะคะ ก็จะมีช่องใส่ของนะคะ แล้วก็ตัวแผงแอร์นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นทรงหลังพื้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับคลิปสีโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ XLT เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ ก็สามารถนะคะเชื่อมต่อ Android Auto นะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Ford Pass ด้วย ในส่วนของ Ford Pass นะคะ ลูกค้าก็สามารถเช็คสถานะต่างๆนะคะ นัดหมายในส่วนของศูนย์บริการนะคะ เพื่อเข้าใช้งานแล้วก็แม้กระทั่งในส่วนของการดูสถานะคุณภาพของน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็เช็คจากหน้าจอนะคะ หรือผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับช่องเสียบ USB นะคะ ทั้งเป็น Type C แล้วก็ช่อง USB ด้วยมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็เพื่อความอำนวยความสะดวกนะคะ ก็เป็นแท่นชาร์จ wireless ให้เลยนะคะ ก็วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยด้วยนะคะ XLT นะคะจะมีโหมดช่วยใช้งานทั้งหมด 4 โหมดนะคะ ก็เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะมาโชว์ที่หน้าจอด้วย ก็จะมีที่โหมดปกติค่ะ โหมดประหยัดนะคะ แล้วก็โหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็ถนน อันนี้เป็นโหมดถนนลื่นนะคะ ลูกค้าใช้งานโหมดไหนก็สามารถกดเข้าใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวแนนตั้งกลับไปที่โหมดปกตินะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับ ได้ด้วยนะคะ เข้าหาตัวนะคะ ยกขึ้นลงนะคะ ก็ตามสรีระในส่วนของการขับขี่ของคนขับนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะคะ ก็แบ่งชัดเจน2ฝั่งนะคะ ในส่วนของการใช้งานทั้ง Entertain แล้วก็ระบบช่วยการขับขี่ทั้งหมดนะคะ แล้วใบปัดน้ำฝนออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดนะคะ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เดิมนะคะ XLT นะคะเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เราก็อัปเกรดให้เลยค่ะ ลูกค้าอยากได้เบาะหนังก็จัดให้ค่ะ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะคะ ปรับเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ เดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ ทั้ง 4 เบาะเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับช่องแอร์2ช่องแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแย่งกันใช้งานแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ชาร์จนะคะ ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยด้วยนะคะ ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบนะคะ ระบบช่วยขับขี่ครบนะคะยังไงบ้างคะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งการตกแต่งนะคะ เป็นการอัปเดตชุดแต่งของ Next Gen นั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามเซลล์แนนได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะเบอร์ไว้ที่ด้านบนนี้นะคะ พร้อมกับ Line ID ของแนนนะคะ เบอร์แนนนะคะ 098 ค่ะ 464 2364 นะคะ Line ID นะคะ earl_nan9779 ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญนะคะ หรือว่าสนใจในส่วนของรุ่นใดนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแนนด้วยนะคะ รับรองค่ะ จะมีอะไรดีนะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้าได้รับชมแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมและกดไลค์ให้นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
The speakers are about to get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low.
The speakers are about to blow, blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow, blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow, blow.
Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low.
The speakers are about to blow, blow. Get low. The speakers are about to blow. Get low. The speakers are about to blow, blow.